JK โนนำเสนอให้ชมกับที่ดิน ห้าสิบ ตารางวาพร้อมบ้านนะคะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ วิวดอยบนเนินสูงนะคะ อากาศดีเจ้าของขายเองค่ะทุกท่าน พร้อมบ้านนะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว น้ำไฟมีครบนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างๆค่ะ วิวดีอยู่ใกล้ตลาดเจดีย์แม่ครัวด้วยนะคะ ห่างเพียงแค่ สองกิโลเมตรเท่านั้นค่ะ อยู่แม่แฝกใหม่นะคะ หมู่สิบสาม สันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมนะคะ ติดต่อผู้ขายได้เลย มีเบอร์โทรใส่ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ ต้องเน้นโทรนะคะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของตัวท่าน ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ